ผมโยนผลึกน้ำแข็งดำก้อนหนึ่งลงไปในทะเลทราย ดาวเคราะห์ทั้งดวงในดันเจี้ยนก็เริ่มแข็งตัว จนกระทั่งในการแข่งเรือทรายในดันเจี้ยน มีเพียงทีมของพวกเราเท่านั้นที่รอดชีวิต เดิมทีความคิดของผมคือแค่จำกัดคนอื่นทำให้พวกเขาไม่สามารถขับเรือได้ แบบนี้ก็จะสามารถไปถึงเส้นชัยเป็นคนแรกได้ แต่ตอนนี้พวกเรากำลังแข่งกับน้ำแข็งดำ สายตาผมกวาดมองไปทั่วบริเวณด้านหน้า ตำแหน่งต่างๆบนสนามแข่ง ไม่นานนักผมก็เห็นว่าข้างหน้าไม่ไกลนัก ทางด้านขวาของสนามแข่งมีโค้งหักศอกเพิ่มขึ้นมาหลายโค้ง ข้างโค้งที่ 8 ปรากฏกระแสลมลอยขึ้นที่มองไม่เห็น และนี่ก็คือทางลัดที่ซ่อนอยู่ ผมชี้ไปที่โค้งสนามแข่งตรงนั้น ให้เคอเมิ่งหยวนและคนอื่นๆอีกหลายคนควบคุม เรือทรายพุ่งเข้าไป เห็นได้ชัดว่าผมกับเคอเมิ่งหยวน ทักษะการขับขี่ของพวกเราหลายคนเรียกได้ว่าหายนะ โค้งแรกพวกเราก็เลี้ยวไม่สำเร็จ เรือทรายชนเข้ากับกำแพงเต็มๆ แต่ก็ต้องบอกว่า เรือทรายลำแรกที่ผู้จัดงานให้มานี้ คุณภาพก็ยังถือว่าค่อนข้างดี ผมทำได้เพียงแค่ลดความเร็วลงเล็กน้อย เพื่อให้การเข้าโค้งง่ายขึ้น หลังจากผ่านโค้งไปได้ 6-7 โค้ง กระแสลมที่มองไม่เห็นซึ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ตรงนั้นแหละพุ่งเข้าไปเลย ในวินาทีต่อมาเรือทรายทั้งลำก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ลอยสูงขึ้นไป บนท้องฟ้าสูง ผมพบว่ามีสนามแข่งลอยฟ้า ที่สร้างจากทรายสีเหลืองด้านล่างเช่นกัน เพียงแต่ทรายสีเหลืองเหล่านี้ทั้งหมดถูกผู้จัดงานดัดแปลงแล้ว ทั้งหมดกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เฉพาะคนที่เหมือนพวกเขาที่ขับอยู่บนสนามแข่งที่มองไม่เห็นนี้ ถึงจะพอมองเห็นพื้นผิวพิเศษของเม็ดทรายเหล่านี้ได้บ้าง ผมยื่นหัวออกไปมองลงไปข้างล่าง ก็เห็นสนามแข่งที่คดเคี้ยวอยู่ข้างล่าง ถูกย้อมไปด้วยสีดำทั้งหมดแล้ว ในขณะเดียวกัน ผมก็พอจะมองเห็นลางๆแล้วว่า สุดปลายทางของสนามแข่งข้างหน้า โบราณสถานทะเลทรายที่ตั้งตระหง่านอยู่ในทะเลทรายนั้น10 กว่านาทีต่อมา เรือทรายก็พุ่งทะยานผ่านเส้นชัยไปด้วยความเร็วสูง ผมและคนอื่นๆคว้าแชมป์ในรอบแรกมาได้สำเร็จ แต่เหล่าผู้ชมที่เดิมทีเคยยืนดูอยู่ที่เส้นชัย รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของผู้จัดการแข่งขัน ก็กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งสีดำไปแล้ว ใบหน้าที่ตกตะลึงของพวกเขา ถูกแช่แข็งไว้ชั่วนิรันดร์ในวินาทีนั้น หลังจากผ่านเขตแดนเข้าไป พื้นที่โบราณสถานทั้งหมดก็ชัดเจนขึ้นอย่างสมบูรณ์ กำแพงเมืองนับไม่ถ้วนที่สร้างจากทรายสีเหลือง และหินสีดำที่ไม่รู้จักชื่อ พระราชวังและวัดวาอารามตั้งสลับซับซ้อนกันอยู่ ในระหว่างนั้นพวกเราเข้าสู่ช่วงที่2ไม่มีทีมเรือทรายอื่นเหลืออยู่แล้ว พวกเราตรงไปยังหอคอยหินดำใจกลางโบราณสถานได้เลย เคอเมิ่งหยวนค่อนข้างตื่นเต้น เป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้ ก็คือการทำลายสถิติการเคลียร์ดันเจี้ยนนี้ เพื่อให้ได้รางวัลเลือกเอง จริงๆแล้วรอบแรกเพราะไม่มีเหตุผลที่แท้จริง เวลาที่เราใช้ในการผ่านด่านจริงๆแล้วก็ไม่ได้เร็วที่สุดของเรา ถึงขั้นที่ว่าถ้าเป็นการแข่งขันปกติ คงไม่ติด100อันดับแรกแน่นอน โชคดีที่รอบที่2ซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างทีม พวกเราข้ามไปเลย นี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นการประหยัดเวลาไปได้มาก ผมมองไปข้างหลัง ก็เห็นว่าเขตแดนที่มองไม่เห็นรอบนอกของโบราณสถานนี้ กลับมีผลในการหยุดยั้งน้ำแข็งดำไม่ให้ขยายตัวต่อไป ถึงแม้ว่าตอนนี้ทรายสีเหลืองใต้เท้าก็กำลังค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำนี่หมายความว่าถึงแม้น้ำแข็งดำจะแทรกซึมเข้าไปได้ช้ามากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในโบราณสถานทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์งั้นก็รีบหน่อยเถอะรีบทำตอนที่ตรงนี้ยังไม่ถูกน้ำแข็งปกคลุมทั้งหมดผมเดินนำลงจากเรือทรายเป็นคนแรกมุ่งหน้าไปยังหอคอยหินสีดำใจกลางโบราณสถานทั่วทั้งโบราณสถานเต็มไปด้วยเศษหินและกำแพงที่พังทลายเรือทรายไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยที่นี่แต่ผมมีเวทมนต์ลมสามารถบินได้อย่างอิสระส่วนเคอเมิ่งหยวนและคนอื่นๆถึงแม้จะเป็นพวกขี้อายแต่ยังไงก็เป็นนักเรียนปีสูงของสถาบันเทพประธานยุทธที่มีระดับ B ขึ้นไปพวกเขาก็มี skill บินเช่นกันทุกคนต่างก็แสดงความสามารถของตัวเองออกมาบินไปยังหอคอยหินด้วยความเร็วสูงขณะที่ทุกคนกำลังจะไปถึงเคอเมิ่งหยวนก็ตะโกนขึ้นมาทันทีว่าลดความเร็วลงบอสใหญ่รอบที่3อยู่ข้างหน้านี่แล้วบริเวณจัตุรัสกลางข้างหน้าในตอนนี้มีเสาทรายขนาดใหญ่ตั้งอยู่ดูเหมือนว่าใต้ดินจะมีสัตว์ประหลาดขนาดมหึมากำลังพ่นทรายสีเหลืองออกมาในมือของเคอเมิ่งหยวนปรากฏคทายาวขึ้นมาคทายาวโบกสะบัดปากของเขาก็พึมพำอะไรบางอย่างหลังจากการร่ายเวทสั้นๆนก3ตัวที่เปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์สีขาวออกมาก็ถูกเขาสร้างขึ้นมาหลังจากที่นกบินไปอยู่เหนือเสาทรายทันใดนั้นทุกคนก็เห็นว่าพื้นโบราณสถานข้างล่างก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงหลังจากเสียงดังสนั่นครั้งหนึ่งหนอนทรายยักษ์ย้ายขนาดมหึมาตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากใต้ดินอย่างรวดเร็วปากขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันเลื่อยอันแหลมคมอ้าออกกลืนนกแสงศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ตัวลงท้องไปจนหมดบอสตัวนี้ damage สูงมากถ้าโดนกลืนเข้าไปตายแน่นอนอาชีพแทงก็ทนไม่ไหวต้องเล่นแบบคอยหลบหลีกเคอเมิ่งหยวนตึงเครียดอย่างมากทว่าในวินาทีต่อมาเมื่อเห็นเปลวไฟสีฟ้าลุกโชนขึ้นบนตัวผมเคอเมิ่งหยวนก็รู้สึกเหมือนว่าเขากังวลมากเกินไปแล้วผมคนเดียวสามารถสู้กับพวกเปลี่ยนคลาสครั้งที่4ได้เป็น10คนเลยนะพลังโจมตีมันผิดมนุษย์มนาชัดๆเพลิงเทวสวรรค์จุติลงมาการระเบิดทำให้เกิดคลื่นทรายขนาดมหึมาข้างล่างมีเสียงหนอนทรายดังมาจากใต้ดินเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งและเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดทว่าผมพบว่าหลังจากใช้ skill ไฟ8วงแหวนนี้ลงไป หนอนทรายตัวนี้ยังไม่ตายสังหารในครั้งเดียวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็แค่ใช้เพิ่มอีกสัก 2-3 ครั้งก็พอวันนี้ผมจะใช้บอสตัวนี้ทดสอบพรสวรรค์ใหม่ของตัวเองแหล่งกำเนิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดผมต้องยอมรับว่าพลังชีวิตของบอสและ monster ใน dungeon ระดับสูงค่าพลังป้องกันทั้งสองอย่างสูงกว่า dungeon 5คนก่อนหน้านี้มากแต่ภายใต้การสังเกตของดวงตาอย่างรู้พลังชีวิตของมันก็ลดลงไปกว่าครึ่งแล้วผมไม่ลังเลเลยก็ใช้เวทมนต์สายฟ้า8วงแหวนอีกครั้งดาบอัศนีม่วงทันฟาดลงมาจบความทรมานของมันเพียงไม่ถึง10 วินาทีบอสสุดท้ายของ dungeon ระดับสูง10คนเหมืองทองทะเลทรายก็ถูกผมสังหารด้วย2 skill โดยตรงในตอนนั้นเคอเมิ่งหยวนไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ได้อย่างไรแล้วส่วนอีก3คนในตอนนี้ยิ่งตกตะลึงจนแทบไม่เชื่อสายตาพวกเขาเคยได้ยินชื่อเสียงของผมมาบ้างแต่การได้ยินมากับการได้เห็นด้วยตาตัวเองมันคนละเรื่องกันเลยพลังโจมตีนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วพวกเขาไม่สงสัยเลยว่า ดันเจี้ยนนี้ที่จำกัดว่าต้องเข้าร่วมเป็นทีมเท่านั้นถึงจะสามารถหยุดยั้งผมได้มิฉะนั้นผมคนเดียวก็สามารถโซโล่ดันเจี้ยนนี้ได้สบายๆพวกเขาสี่คนทำได้แค่ยืนดูอยู่ข้างๆดูการแสดงของผมก็พอแล้วอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะการได้เกาะขาคนเก่งจริงๆแบบนี้การเป็นแค่ขนหน้าแข้งอย่างสบายใจมันก็ฟินจริงๆนะหนอนทรายตายแล้วหมายความว่าการทดสอบรอบที่3ของดันเจี้ยนนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วในหัวของทุกคนมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นยินดีด้วยคุณและทีมของคุณได้ทำลายสถิติการเคลียร์ดันเจี้ยนนี้แล้ววังวนทะเลทรายเปิดแล้วคุณยังสามารถอยู่ในดันเจี้ยนนี้ได้อีก30 นาทีกรุณารับรางวัลภายในเวลาที่กำหนดเคอเมิ่งหยวนประหลาดใจและคนยินดีอย่างยิ่งกำหมัดแน่นสำเร็จแล้วพวกเขาอยากจะพูดขอบคุณผมสักหน่อยแต่กลับเห็นผมบินลงมาจากที่สูงผมยื่นมือข้างหนึ่งออกไปสัมผัสกับร่างที่ใหญ่โตมหึมาของหนอนทรายในวินาทีต่อมาตรงหน้าผมก็ปรากฏภาพมายาขึ้นมามากมายภาพมายาเหล่านี้กระจัดกระจายและไม่มีรูปแบบผ่านไปครู่หนึ่งผมถึงเพิ่งจะพบว่าเหล่านี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่บอสหนอนทรายตัวนี้ได้ประสบมาในวัฏสงสารอันยาวนานผมได้เห็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนของดาวเคราะห์คาซานิตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนแต่สติปัญญาของหนอนทรายตัวนี้ยังต่ำเกินไปไม่เพียงพอที่จะปฏิปต่อเรื่องราวให้เป็นเส้นเวลาที่สมบูรณ์ได้และกระบวนการทางประวัติศาสตร์แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องเก่าๆแล้วผมแค่สงสัยว่าจะสามารถได้รับอะไรจากแหล่งกำเนิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้บ้างบริเวณที่นิ้วผมสัมผัสกับหนอนทรายมีแสงสีขาวสว่างวาบออกมาจากนั้นผมก็ได้รับการแจ้งเตือนจากระบบคุณได้หวนรำลึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของการเวียนว่ายตายเกิดที่เป้าหมายเคยประสบมาคุณได้รับรางวัลทั่วไปค่าสถานะ19แต้มพลัง11แต้มความอดทน23แต้มอ้อแหล่งกำเนิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นแบบนี้นี่เองการที่ตัวเองสัมผัสศพก็จะสามารถได้รับค่าสถานะของเป้าหมายได้งั้นเหรอนอกจากค่าสถานะแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมขณะที่กำลังครุ่นคิดผมก็ยกมือขึ้นสัมผัสกับศพของหนอนทรายอีกครั้งครั้งนี้ก็มีภาพกระจัดกระจายหลายภาพปรากฏขึ้นอีกแสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้นในใจผมก็ดีใจขึ้นมาถ้าสีขาวหมายถึงรางวัลทั่วไปสีฟ้าก็น่าจะดีกว่ามากใช่ไหมคุณได้หวนรำลึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของการเวียนว่ายตายเกิดที่เป้าหมายเคยประสบมาคุณได้รับรางวัลระดับหายากสกิลติดตัวทั่วไปนักล่าทรายในวินาทีต่อมาผมก็พบว่าตรงหน้าผมมืดสนิทไปหมดราวกับจมดิ่งอยู่ในความว่างเปล่าที่มองไม่เห็นซึ่งสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในความว่างเปล่าที่ไร้รูปร่างสามารถเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดก็ได้ตามใจนึกก็จะสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้สุดท้ายผมเลือกที่จะเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนในวินาทีต่อมาผมก็โผล่ออกมาจากข้างๆเคอเมิ่งหยวนทำให้อีกฝ่ายตกใจจนสะดุ้งโหยงคุณมุดลงไปใต้ดินได้ยังไงครับผมลอยขึ้นมาจากทรายปัดเม็ดทรายบนตัวออกค่อนข้างเขินอายเล็กน้อยไม่มีอะไรครับแค่เผลอตกลงไปเฉยๆสกิลติดตัวนักล่าทราย นี้คล้ายกับ skill ของเทพเจ้าแห่งดินหรือ skill มุดดินยังไงก็ตามก็คือสามารถเคลื่อนที่ในทรายได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีสิ่งกีดขวางถึงแม้ความเร็วในการเคลื่อนที่จะไม่เร็วเท่าการบินแต่ความสามารถในการซ่อนตัวนั้นสูงมาก skill นี้ในอนาคตอาจจะมีประโยชน์ก็ได้มี skill เพิ่มอีกหนึ่ง skill ก็ยังดีกว่าไม่มีพรสวรรค์แหล่งกำเนิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิด นี้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นระดับ SSS ผมเดินไปข้างๆหนอนทรายแล้วก็ก้มตัวลงอีกครั้งวางนิ้วลงบนซากศพของหนอนทรายการกระทำของผมในครั้งนี้ทำให้เคอเมิ่งหยวนและคนอื่นๆงงเป็นไก่ตาแตกไปเลยแต่ในวินาทีต่อมาผมก็ถอนหายใจออกมาในใจดูเหมือนว่าศพหนึ่งศพจะสามารถสกัดรางวัลได้ในจำนวนจำกัดว่ากี่ครั้งกันแน่และขีดจำกัดของรางวัลที่สามารถได้รับได้คงต้องดูความแข็งแกร่งของศพนี้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นพวกเรา5คนก็เข้าไปในหอคอยหินสีดำข้างในเป็นวังวนที่ส่องแสงสีทองระยิบระยับวังวนทั้งหมดประกอบด้วยเม็ดทรายสีทองนับไม่ถ้วนข้างในมีลำแสงสีต่างๆนับไม่ถ้วนกำลังสอดประสานกันอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงเป็นลำแสงเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นสีขาวและสีเขียวจากนั้นก็เป็นสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีทองนี่น่าจะสอดคล้องกับรางวัล6ระดับเคอเมิ่งหยวนมองไปยังแท่นโดยรอบที่ว่างเปล่าข้างๆวังวนทะเลทรายสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยผมขมวดคิ้วเป็นอะไรไปครับเคอเมิ่งหยวนยิ้มฝืนๆการแข่งขันนี้จริงๆแล้วทั้งหมดเป็นฝีมือของราชาโจรสลัดทรายโรเจอร์และบริษัทล่าสมบัติข้ามดวงดาวที่เขาเปิดขึ้นมาเป็นผู้จัดของการผ่านการทดสอบทั้ง3ด่านและหลังจากได้รับรางวัลเลือกเองแล้วจะต้องให้เจ้าหน้าที่ของพวกเขามาหารางวัลในวังวนทะเลทรายตามขั้นตอนปกติของ dungeon หลังจากที่เราเคลียร์ dungeon แล้วที่นี่ควรจะมีเจ้าหน้าที่ดำน้ำมืออาชีพจำนวนมากพร้อมด้วยเครื่องมือเฉพาะทางตอนนี้พวกเขาหายไปหมดแล้วน่าจะเป็นเพราะพบว่าการแข่งขันรอบแรกการแข่งความเร็วในทะเลทรายเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เลยพากันไปช่วยเหลือหมดแล้วผมได้ยินดังนั้นก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งพวกเราไม่สามารถลงไปงมหารางวัลเองได้เหรอครับเคอเมิ่งหยวนส่ายหัวไม่ได้ครับการเข้าไปในวังวนทะเลทรายโดยไม่มีการป้องกันใดๆจะถูกทรายสีทองนับไม่ถ้วนกัดกร่อนร่างกายและลำแสงในวังวนเหล่านั้นถึงแม้จะมีการระบุสีไว้แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์สำรวจของบริษัทล่าสมบัติข้ามดวงดาวก็จะไม่สามารถงมหารางวัลที่ต้องการได้โดยเฉพาะเจาะจงผมเดินไปที่ขอบแท่นหินทันใดนั้นก็ยื่นนิ้วข้างหนึ่งออกไปจุ่มลงไปในวังวนที่ส่องแสงสีทองเจิดจ้าเคอเมิ่งหยวนยังไม่ทันจะได้ห้ามทว่าในวินาทีต่อมาเขากลับเห็นผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอานิ้วออกมาจากวังวนโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆออกจากวังวนมาผมก็แค่ตั้งใจจะทดสอบดูหน่อยหลังจากได้รับ skill ติดตัวนักล่าทรายนี้แล้ววังวนทะเลทรายแห่งนี้จะยังสามารถสร้างความเสียหายให้ตัวเองได้หรือไม่ผลปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยแถมยังเหมือนกลับบ้านอีกต่างหากมุมปากผมยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยที่นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่เหล่านั้นทรายเหล่านั้นก็ทำอะไรผมไม่ได้ผมมีความคิดที่บ้าระห่ำอย่างหนึ่งเคอเมิ่งหยวนก็ฉลาดมากแทบจะในทันทีก็รู้ว่าผมตั้งใจจะทำอะไรเพียงแต่เขาก็ยังคงค่อนข้างตื่นตระหนกนักเรียนหลิงครับถ้าถูกบริษัทจับได้พวกเราอาจจะถูกขับออกจากรายชื่อผู้ได้รับเชิญของพวกเขาตลอดไปเลยนะครับจะไม่สามารถเข้าดันเจี้ยนนี้ได้อีกเลยผมยักไหล่ นายคิดว่าพวกเขาจะไม่สามารถสืบหาตัวการที่ทำให้ทะเลทรายทั้งผืนสั่นสะเทือนเมื่อครู่นี้ว่าเป็นพวกเราได้งั้นเหรอ ก็เป็นแบบนี้ไปแล้ว ยังจะสนใจอีกเหรอว่าพวกเขาจะเชิญพวกเราหรือไม่ เคอเมิ่งหยวนอึ้งไป พูดได้มีเหตุผลมาก ดันเจี้ยนนี้เกือบจะถูกเขาเล่นจนพังแล้ว แน่นอนว่าต้องรีบฉวยโอกาสนี้กอบโกยแล้วหนีไป พวกนายต้องการวัสดุอะไรบอกฉันมา ฉันจะลงไปงมขึ้นมาให้พวกนายเอง ผมมองไปที่เคอเมิ่งหยวนและคนอื่นๆ เขาต้องคิดอย่างรวดเร็วและตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ในฐานะหัวหน้าทีมเดิมของทีมเล็กๆ นี้ เขารู้ดีถึงความต้องการของสมาชิกคนอื่นๆ ไม่นานนักก็บอกชื่อวัสดุ3ชนิดให้ผมฟัง ผมพยักหน้า มองไปยังวังวนทะเลทรายที่ส่องแสงสีทองระยิบระยับ จากนั้นก็กระโดดลงไปทันที จนกระทั่งเห็นร่างของผมหายลับไปในทะเลทรายโดยสมบูรณ์ ในวังวนเคอเมิ่งหยวนถึงเพิ่งจะใจหายใจคว่ำเดินมารออยู่ข้างๆวังวนด้วยความกระวนกระวายใจ และเพียงแค่เขาเข้าใกล้วังวนบริเวณนี้ ก็เหงื่อท่วมตัวไปหมดแล้ว อุณหภูมิภายในวังวนนี้ น่าจะพอๆกับลาวาเลยทีเดียว เขาลงไปได้อย่างไร แถมยังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกด้วย ขณะที่กำลังคิดเช่นนั้น ในคาบเรียนถัดไปเคอเมิ่งหยวน ก็เห็นผมโผล่หัวออกมาจากใจกลางวังวน ทั้งตัวยืนอยู่บนวังวน มองดูแสงระยิบระยับที่หมุนวนอยู่ข้างล่าง ขมวดคิ้วขึ้น เพื่อนนักเรียนไม่ต้องฝืนตัวเองนะ ถ้าทนไม่ไหวเพราะอุณหภูมิสูงเกินไปก็ไม่เป็นไร ผมส่ายหัว การกลับไปมือเปล่าแบบนี้มันน่าอึดอัดเกินไป ปัญหาไม่ใช่อุณหภูมิสูง แต่เป็นเพราะรางวัลเหล่านั้นกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง การจะจับพวกมันไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อครู่หลังจากที่ผมดำลงไปในวังวนทะเลทราย อาศัยดวงตาอย่างรู้ ก็สามารถระบุตำแหน่งวัสดุที่ตัวเองต้องการได้อย่างรวดเร็ว ขาที่3ของราชาโจรสลัดทรายโรเจอร์ ถึงแม้ชื่อวัสดุนี้จะฟังดูพิลึกพิลั่น แต่จริงๆ แล้วมันคือแขนกลไซเบอร์เน็กที่ดูล้ำยุคมาก ในวังวนเป็นรางวัลระดับสีม่วง ส่วนวัสดุที่เคอเมิ่งหยวนและคนอื่นๆ ต้องการ โดยพื้นฐานแล้วก็เหมือนกับของผม ก็เป็นระดับสีม่วงเช่นกัน รางวัลระดับนี้ ในวังวนจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก ผมอาศัย ความเร็วในการเคลื่อนที่ของ skill ติดตัวนักล่าทราย ก็ยังไม่เพียงพอที่จะไล่ตามพวกมันทัน ดันเจี้ยนนี้มันซื้อขายกันครั้งเดียวจบ ต่อไปคงไม่กลับมาอีกแล้วแน่นอน งั้นก็ทำให้มันสุดๆไปเลย ไหนๆก็ไหนๆ แล้วผมก็กระโดดลงไปในวังวนทะเลทรายอีกครั้ง ดำดิ่งลงไปในวังวนผมดำลงไปเรื่อยๆ ไม่นานนักผมก็มาถึงระดับความลึกที่เคยเห็น รางวัลระดับสีม่วงก่อนหน้านี้ ตาสองข้างของผมจับจ้องไปที่แสงสีม่วงสี่ กลุ่ม วัสดุทั้งสี่กลุ่มนี้คือวัสดุที่เราต้องการ จากนั้นผมก็มองลงไปข้างล่างต่อ ก็เห็นว่าในส่วนลึกของวังวนยังมีลำแสงสีทองอีกสองสาย เหล่านั้นน่าจะเป็นรางวัลใหญ่สุดของบ่อรางวัลนี้ ผมต้องการทั้งหมด ในดวงตาผมมีแววอำมหิตสว่างวาบขึ้น ในวินาทีต่อมาไอเย็นในฝ่ามือก็ค่อยๆรวมตัวกัน รอยแยกมิติเล็กๆถูกผมฉีกออก ฝุ่นผงสีดำก้อนแล้วก้อนเล่า ค่อยๆรวมตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็งสีดำ ใช่แล้ววังวนทะเลทรายก็เป็นส่วนหนึ่งของทะเลทราย ไม่มีเหตุผลที่ทะเลทรายข้างนอกจะถูกน้ำแข็งดำแช่แข็งได้ แต่ที่นี่จะไม่ได้ ต้องบอกว่า อุณหภูมิใจกลางวังวน สูงกว่าทะเลทรายข้างนอกมาก ถึงแม้จะเป็นน้ำแข็งดำก็ตาม ในวินาทีที่ผมอัญเชิญออกมา ก็ยังแข็งตัวช้าอย่างไม่น่าเชื่อ คุณภาพไม่พอผมก็ใช้ปริมาณเข้าสู้ น้ำแข็งดำ3ก้อนถูกผมอัญเชิญออกมาด้วยการร่ายทันที แผนของผมง่ายมาก ในเมื่อรางวัลเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและมีเส้นทางที่คาดเดาไม่ได้ ก็แค่หาวิธีทำให้พวกมันหยุดนิ่งก็พอ น้ำแข็งดำ3ชิ้นปรากฏขึ้น การหมุนของวังวนทะเลทรายทั้งหมด ความเร็วก็เริ่มช้าลง ผมคว้าวัสดุที่จำเป็นสำหรับภารกิจเปลี่ยนคลาสครั้งที่ 4 ของตัวเองก่อน วัสดุที่ต้องการ ขาที่ 3 ของราชาโจรสลัดทรายโรเจอร์ จากนั้นก็ยัดมันเข้าไปในช่องเก็บของส่วนตัว และผมก็ใช้ skill นักล่าทรายอีกครั้ง เคลื่อนที่ไปมาในวังวนที่ความเร็วลดลงเรื่อยๆ นำวัสดุ 3 ชนิดที่เคอเมิ่งหยวน และคนอื่นๆต้องการใส่เข้าไปในกระเป๋าเป้ สุดท้ายผมมองไปยังแสงสีทองสองสายข้างล่าง ไหนๆก็ได้ของฟรีมาแล้ว รางวัลใหญ่2ชิ้นนี้ผมก็ขอรับไว้แล้วกัน ผมว่ายไปยังก้นวังวนด้วยความเร็วสูงสุด พอเข้าใกล้ ข้อมูลของลำแสงสีทองทั้งสองสายนั้น ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าผม เสียงแห่งการทำลายล้าง เชื้อเพลิงแห่งที่ชู ค่าสถานะอื่นๆมองไม่เห็นเลย ใช่แล้วถึงแม้จะเป็นดวงตาอย่างรู้ ก็ยังต้องใช้เวลาจ้องมองนานกว่านี้ ถึงจะสามารถอ่านแก่นแท้ของลำแสงสีทองทั้งสองสายนี้ต่อไปได้ นี่ก็เป็นการบ่งบอกโดยอ้อมถึง ความล้ำค่าของของสองสิ่งนี้ แววตาผมสว่างวาบขึ้น มองดูน้ำแข็งดำที่ใกล้เข้ามาแล้วพริบตัวหลบ ถ้าพริบตาวายุคลั่งถูกผมใช้มันออกมา ลำแสงสีทองสองสาย อยู่ห่างกันพอสมควร ผมทำได้เพียงเลือกหยิบชิ้นใดชิ้นหนึ่งเท่านั้น ไม่มีเวลาให้คิดแล้วว่าจะเอาอันไหน ทำได้เพียงเลือกอันที่ใกล้ที่สุด นิ้วสัมผัสกับก้อนแสงสีทอง แต่ผมกลับไม่เคยคิดเลยว่า แรงกระแทกของก้อนแสงสีทองนี้จะรุนแรงขนาดนี้ เกือบจะจับไว้ไม่อยู่ปล่อยให้มันหลุดมือไป ในช่วงเวลาสำคัญมือคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า มือของหลินโยจับมือของผมไว้ จับก้อนแสงนี้ไว้ในมือได้อย่างมั่นคง นี่ไม่ใช่ผมจงใจปล่อยหลินโยออกมา แต่เขาออกมาเองโดยอัตโนมัติ ทันทีที่หลิงโยปรากฏตัว ทั่วทั้งร่างก็ถูกน้ำแข็งดำจำนวนมากสัมผัสและห่อหุ้ม ผมรีบย้ายหลิงโยกลับไปยังมิติวิญญาณตายทันที จากนั้นผมก็เก็บก้อนแสงสีทองในมือขวากลับเข้าสู่มิติส่วนตัว ทุกอย่างเรียบร้อย ตอนนี้ต้องหาวิธีหนีแล้ว ทว่าในวินาทีต่อมาผมกลับพบว่า เมื่อครู่ถูกก้อนแสงสีทองกระแทกเข้าอย่างจัง มือขวาทั้งข้างของตัวเอง จมดิ่งลงไปในน้ำแข็งดำโดยสมบูรณ์แล้ว ถึงขั้นเริ่มจะค่อยๆหมดความรู้สึกไปแล้ว คุณสมบัติที่ไม่แยกแยะมิตรศัตรูของน้ำแข็งดำทำให้ผมปวดหัวเล็กน้อย โชคดีที่ในวินาทีต่อมา ทั่วทั้งร่างผมมีเปลวไฟสีฟ้าอมม่วงลุกโชนขึ้น ความได้เปรียบของการแปลงร่างเป็นท่าแสดงผลอีกครั้ง หลังจากที่มือขวาแปลงร่างเป็นธาตุโดยสมบูรณ์แล้ว ส่วนที่ถูกน้ำแข็งดำกัดกร่อนและหลอมรวมไปแล้วนั้น ผมเลือกที่จะสละมันทิ้งไปโดยตรง จากนั้นแสงไฟฟ้าก็สว่างวาบขึ้น พริบตาสายฟ้าฟาด ถูกผมใช้มันออกมาในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ร่างที่กลายเป็นไอปรากฏขึ้นเหนือน้ำทะเลทราย ผมมองไปยังเคอเมิ่งหยวนที่ทำหน้าเหลอหลา และคนอื่นๆอีก3คน รีบไปออกจากดันเจียนพูดจบผมก็เลือกออกจากดันเจียนทันทีเคอเมิ่งหยวนและคนอื่นๆก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วพวกเขาสังเกตเห็นก่อนหน้านี้แล้วว่าวังวนทะเลทรายทั้งหมดหยุดหมุนแล้วและเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็วไม่ยากที่จะเดาว่าผมคงจะใช้ skill น้ำแข็งที่น่าสะพรึงกลัวนั่นอีกแล้วไปเคอเมิ่งหยวนร้องเรียกก็เลือกที่จะออกจากดันเจียนเช่นกันในขณะเดียวกันณอวกาศชั้นนอกของดาวคาซานิตยานอวกาศขนาดยักษ์ย้ายลำหนึ่งกำลังค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ส่วนหัวของยานอวกาศในห้องบัญชาการมีคนจำนวนนับไม่ถ้วนในชุดเครื่องแบบของบริษัทล่าสมบัติข้ามดวงดาวของบริษัทมองดูดาวคาซานิตที่ลอยอยู่ในอวกาศนอกหน้าต่างด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความงุนงงคุณแน่ใจนะว่าพวกเรามาถึงบริเวณใกล้เคียงดาวคาซานิตแล้วรายงานครับท่านผู้การตามแผนที่ดาวพวกเรามาถึงบริเวณใกล้เคียงดาวคาซานิตแล้วจริงๆครับในตอนนี้นอกหน้าต่างยานปรากฏดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งสีดำสูญเสียชีวิตชีวาไปโดยสิ้นเชิงเป็นดาวเคราะห์ที่เงียบสงัดและไร้ชีวิตชีวานี่มันแตกต่างอย่างมากกับดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยทรายสีเหลืองในความทรงจำของพวกเขาแตกต่างกันอย่างมากรายงานการเปลี่ยนแปลงที่นี่ให้ท่านโรเจอร์ทราบคาซานิตในช่วงเวลาที่เราจากไปเกิดอะไรขึ้นกันแน่ณห้องพักหรูหราแห่งหนึ่งบนยานอวกาศโรเจอร์ผมขาวโพลนจ้องมองรายงานจากลูกน้องคิ้วขมวดมุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ10 กว่านาทีต่อมายานอวกาศลงจอดบนดาวคาซานิตโรเจอร์ถือไม้เท้าเดินลงจากยานอวกาศก็ตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้าในทันทีท่ามกลางลมหนาวที่พัดกระหน่ำซุ้มประตูของการแข่งขันเหมืองทองทะเลทรายทั้งหมดและเรือทรายนับไม่ถ้วนถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งแหลมสีดำสนิทดาวเคราะห์ทะเลทรายที่เคยร้อนระอุกลายเป็นสภาพที่เงียบเหงาและไร้ชีวิตชีวาเช่นนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวเยือกในใจจากนั้นเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันทีรีบไปที่ใจกลางโบราณสถานตรวจสอบสมบัติล้ำค่าทั้งสองชิ้นในวังวนทะเลทรายดูสิในฐานะผู้บุกเบิกทะเลทรายคาซานิตคือจุดเริ่มต้นธุรกิจของเขาและในฐานะดาวเคราะห์ล่าสมบัติที่ร้อนแรงที่สุดในระบบดาวเทอเรนในปัจจุบันโรเจอร์เพื่อรักษาความนิยมของการแข่งขันเหมืองทองทะเลทรายของคาซานิตจึงได้นำสมบัติล้ำค่าสองชิ้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งระบบดาวมาใส่ไว้ในบ่อรางวัลเพื่อเป็นรางวัลใหญ่สุดดึงดูดเหล่านักล่าสมบัติที่สิ้นหวังนับไม่ถ้วนให้มาขุดทองสมบัติล้ำค่าทั้งสองชิ้นนี้ไม่สามารถเลือกเองได้ทำได้เพียงแค่ได้รับจากการสุ่มรางวัลเท่านั้นโอกาสในการได้รับตามที่ประกาศไว้คือ1 ใน 1 ล้านจริงๆแล้วโอกาสคือ0สมบัติล้ำค่าระดับนี้เขาสำรวจดาวเคราะห์สมบัติมามากมายขนาดนี้ก็เพิ่งจะได้มาแค่5ชิ้นเท่านั้นจะยอมยกให้คนอื่นง่ายๆได้อย่างไรไม่นานนักข่าวก็ส่งกลับมาท่านโรเจอร์แย่แล้วครับวังวนทะเลทรายก็ถูกแช่แข็งโดยสมบูรณ์แล้วคนงานของเราหลายคนที่ตั้งใจจะเจาะน้ำแข็งเพื่อสำรวจก็เริ่มมีน้ำแข็งสีดำแบบนั้นเกาะตามตัวแล้วครับอีกไม่นานคงจะไม่ไหวแล้วใช้เครื่องตรวจจับสัมผัสสัญญาณสมบัติใต้วังวนสมบัติสีม่วงและสีฟ้าส่วนใหญ่ยังคงอยู่แต่1 ใน 2สมบัติล้ำค่านั้นมือแห่งการทำลายล้างหายไปแล้วครับโรเจอร์ได้ยินดังนั้นก็โกรธจนตัวสั่นไปหมดเขามองดูโลกที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งดำนี้ตะโกนด้วยความโกรธว่าพวกเศษเดนแห่งนิรันดร์ยังไม่ตายให้หมดอีกเหรอสืบสวนให้ถึงที่สุดว่าใครเป็นคนทำแจ้งสหพันธ์ให้ออกหมายจับต้องจับเป็นในขณะเดียวกัน ร่างของผมก็ถูกส่งออกมาจากหน้าจอทางเข้าดันเจียน จากนั้นก็เห็นเคอเมิ่งหยวน และคนอื่นๆเดินโซซัสโซเซออกมาจากหน้าจอทางเข้าดันเจียน ผมยื่นมือออกไป ยื่นวัสดุ4ชิ้นไปให้เคอเมิ่งหยวน เคอเมิ่งหยวนตาเป็นประกาย จากนั้นใบหน้าก็เต็มไปด้วยความดีใจอย่างสุดขีด คุณทำสำเร็จแล้ว จากนั้นเคอเมิ่งหยวนก็เริ่มกังวลเล็กน้อย วัสดุที่คุณต้องการได้มาหรือยังครับ ผมพยักหน้า ขาที่3ของราชาโจรสลัดทรายโรเจอร์ ในตอนนี้ก็นอนนิ่งอยู่ในช่องเก็บของส่วนตัวของผมแล้ว นอกจากนี้ยังมีถุงมืออีกข้างหนึ่ง ถุงมือนี้ดูไม่ใหญ่มากนัก สร้างจากโลหะที่ไม่รู้จักชื่อ ดูเหมือนว่าในเสี้ยววินาทีสุดท้าย รางวัลสีทองที่ผมได้รับ คืออุปกรณ์ที่เรียกว่ามือแห่งการทำลายล้าง วัสดุหลายชนิดนี้สำคัญกับพวกเรามากครับ พวกเรารอคอยมันมาหลายเดือนแล้ว แต่พวกเราก็รู้ดีว่า ในดันเจี้ยนนี้ จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย คุณเป็นคนนำพวกเรามาตลอด ดังนั้นเมื่อกี้พวกเราก็เลยปรึกษากันแล้วว่า ในสัปดาห์หน้า ทรัพยากรรายวันทั้งหมดของพวกเรา และจำนวนครั้งในการเข้าดันเจี้ยน ก็จะแบ่งให้คุณทั้งหมดครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ท้าทายคุณแล้วนะครับ ระดับของผมคือ B อันดับที่ 1736 ถือว่าอยู่กลางๆของระดับ B ครับ แค่คุณยอมรับคำท้า ทางผมก็จะยอมแพ้ทันทีครับ สถานะบังคับท้าทายบนตัวคุณก็จะถูกยกเลิกไปด้วย แบบนี้น่าจะช่วยให้นายประหยัดเวลา ในการไต่อันดับต่อไปได้มากเลยนะ ผมเพิ่งจะอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง เคอเมิ่งหยวนก็ส่ายหัวบอกว่าอย่าปฏิเสธเลย วัสดุเหล่านี้ที่คุณช่วยพวกเรานำกลับมา มีค่ามากกว่าสิ่งที่พวกเราเรียกว่าค่าตอบแทนเหล่านี้ ล้ำค่ากว่ามาก ถ้าคุณปฏิเสธ พวกเราก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงแล้ว ผมได้ยินดังนั้น ก็ทำได้เพียงรับน้ำใจส่วนตัวของเคอเมิ่งหยวนไว้ ในตอนนั้นเอง เสียงประกาศก็ดังขึ้นอีกครั้งทั่วทั้งสักการสถานดันเจียน ยินดีด้วยทีมที่นำโดยผู้เล่นหลิงอี้ ได้เคลียร์ดันเจียน10 คน เหมืองทองทะเลทราย ทำลายสถิติการเคลียร์ที่ดีที่สุดของดันเจียนนี้ ปัจจุบัน สถิติการเคลียร์ที่ดีที่สุดของดันเจียนนี้คือ 11 นาที 34 วินาที 21 ประกาศนี้เป็นประกาศของพื้นที่โถงสักการสถานดันเจียน ทันทีที่เสียงประกาศดังขึ้น ทุกคนบนชั้น2ของสักการสถานก็พากันฮือฮา เคลียร์เหมืองทองทะเลทรายใน 11 นาที นี่มันโกงชัดๆ ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ได้ การแข่งเรือทรายรอบแรกต่อให้เร็วแค่ไหน ต่อให้เป็นเรือทรายระดับสุดยอด ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 7-8 นาที แถมยังต้องใช้ทางลัดถึงจะไปถึงเส้นชัยได้นะ บอกฉันทีว่าการทดสอบรอบ2กับรอบ3ใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีก็จัดการได้แล้วเหรอ สถิติการเคลียร์ครั้งก่อน 11 ชั่วโมง 7 นาที ซูโม่อยู่ทำไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เขายังเป็นหนึ่งใน10ปรมาจารย์แห่งสถาบันเทพประธานยุทธของเราเลยนะ ในชั่วพริบตาทุกคนก็ตระหนักถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา พวกเขาพลาดโอกาสทองไปแล้ว ถ้าตอนนั้นพวกเขาเตะนักเวทในทีม หรือผู้เล่นสายโจมตีระยะไกลคนไหนก็ได้ออกไป และเปลี่ยนเป็นคนที่ทำลายสถิติดันเจี้ยนในตอนนี้ก็คงจะเป็นพวกเขาแล้ว ทันใดนั้นผมก็รู้สึกว่าขาขวาของตัวเองต้องถูกใครบางคนกอดไว้ ขอเกาะไปด้วยคนนะครับ เมื่อกี้ผมตาถั่วเองครับ ในชั่วพริบตาทั่วทั้งสักการสถานดันเจียน เต็มไป ด้วยเสียงร้องขอให้ผมพาพวกเขาไปฟาร์มดันเจียน ศักดิ์ศรีเหรอ ศักดิ์ศรีอะไรกัน ศักดิ์ศรีมันสำคัญกว่ารางวัลหรือไง การทำลายสถิติการเคลียร์ดันเจียนระดับสูง มันยากแค่ไหน พวกเขารู้ดีกว่าใคร ในขณะเดียวกัน รางวัลของสถาบันเทพประธานยุทธสำหรับการเคลียร์ดันเจียนระดับสูง และการทำลายสถิติก็มากมายมหาศาลเช่นกัน สิ่งที่พวกเขาสนใจจริงๆ คือรางวัลของสถาบันเทพประธานยุทธแจ้งเตือนผู้เล่นทุกคนในสถาบันเทพประธานยุทธเหมืองทองทะเลทราย โลกที่ดันเจียนนี้ตั้งอยู่ ขณะนี้อยู่ในสภาวะเยือกแข็งและหมุนวน กลไกที่เกี่ยวข้องกับดันเจียนไม่สามารถทำงานต่อไปได้ ดันเจียนนี้จะปิดการเข้าอย่างไม่มีกำหนด กำหนดการเปิดใหม่โปรดรอประกาศต่อไป